ครับกราบสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ยามเย็นนะครับ มีพระสมเด็จเก่าๆมาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ถูกใจชอบใจองค์ไหนติดต่อเบอร์โทรได้เลยนะครับพี่นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับพี่นะ เดี๋ยวผมมาเริ่มรายการแรกเลยนะครับ ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์ละแปดร้อยบาททุกองค์เลยนะครับ รายการแรกเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ เนื้อสวยเก่าแก่งมีคราบกุแบบนี้เลยครับพี่นะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่นะครับ เป็นพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับพี่ๆนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ มีคราบกุนะครับพี่ๆนะ นี่ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับพี่ นะครับ นี่นะครับ เก่าๆสวยๆนะครับ มีคราบกุแบบนี้พี่นะ อย่ารอช้านะครับพี่นะ นี่ครับ อย่ารอช้าเลยครับพี่นะครับ องค์นี้ครับพี่แปดร้อยบาทนะพี่นะ แปดร้อยบาทครับ นานๆจะเจอนะครับพี่นะ บางขุนพรหมมีคราบกุดูง่ายๆแบบนี้ครับพี่ นะครับ นานๆจะเจอสักทีหนึ่งนะครับ มีคราบกุดูง่ายแบบนี้ครับพี่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเห็นไหมมีรอยนิ้วมือด้วยนะพี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ มีคราบกุคราบไข่ขึ้นเป็นธรรมชาติเลยนะครับพี่นะ นี่ครับ ธรรมชาติของพระกุเก่านะครับพี่นะ นี่ครับ มีหลุดร่อนตามกาลเวลานะครับพี่นะ ตามสภาพครับพี่นะครับพี่นะ ตามสภาพแบบนี้ครับ สมเด็จเก่าๆเลยครับพี่องค์นี้ครับ เอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาพี่นะครับ รายการที่สองนะครับ รายการที่สองเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ องค์นี้พิมพ์ลึกมากเลยพี่นะ พิมพ์ลึกเนื้อสวยมากนะพี่นะ เนื้อสวยเลยพี่นะครับ วันนี้ ได้พระสมเด็จสวยๆมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ เช่นเคยเลยนะครับ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยครับพี่ๆนะครับ ดูครับ นี่ครับ เนื้อสวยๆนะครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ครับ ดูนะครับ เดิมๆนะครับ ซุ้มลึกเลยนะครับ ซุ้มหนาใหญ่ล่ำครับ เกศทะลุซุ้มครับพี่ นะครับ เกศทะลุซุ้มสวยๆเลยครับพี่องค์นี้ครับ เห็นไหมครับ ด้านข้างแยะๆแบบนี้เลยครับพี่นะ ด้านข้างแยะปริ้นปิแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่ครับ เนื้อมวลสารชัดเจนเลยครับพี่นะ ด้านหลังเนี่ย นี่ครับ ด้านหลังเนี่ยแตกลายงานะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ มีรอยหนอนด้นนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อเน่านะครับ เป็นบางส่วนนะครับพี่นะ นี่ครับ สวยๆนะครับพี่นะ สวยๆเลยองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นองค์ number สองนะครับ องค์ที่สองนะครับ สวยๆนะครับ ดูครับพี่นะ สวยนะครับ องค์นี้ครับพี่นะครับ ใครชื่นชอบสนใจองค์นี้นะพี่นะ อย่ารอช้านะครับ องค์นี้ครับ แปดร้อยบาทนะครับพี่นะ ต่อมาองค์ที่สามนะครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพระแตกลายงานนะพี่นะ นี่ครับแตกลายงานนะครับสวยๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆครับพี่นะครับองค์นี้ครับ นี่นะครับซุ้มเนี่ยหดตัวเป็นเกลียวเลยนะครับพี่นะซุ้มหดตัวเป็นเกลียวเลยครับ เนื้อเก่าๆสวยๆนะครับองค์นี้ครับพี่ดูครับ นี่องค์นี้น่าจะเป็นองค์ไหลยกนะครับพี่นะน่าจะเป็นองค์ไหลยกนะครับสวยๆเลยครับพี่นะ นี่ครับสวยๆเดิมๆครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับธรรมชาติเลยครับองค์นี้นะครับพี่ นะครับสวยๆเดิมๆครับด้านข้างนะครับปริปลิ้นแบบนี้ครับพี่นะนี่ครับ นี่นะครับเก่าๆเดิมๆนะพี่นะเก่าๆเดิมๆครับพี่นะครับ พระบ้านๆเลยพี่นะพระบ้านๆเลยครับนี่ครับ ใครชื่นชอบถูกใจองค์ไหนติดต่อได้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับองค์นี้ครับองค์ที่สามนะครับพี่นะแปดร้อยบาทนะครับ ต่อมาองค์ที่สี่นะครับพี่นะองค์ที่สี่เนี่ยเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับพี่นะ ด้านหลังเนี่ยเป็นรอยกระดานแบบนี้นะครับ อ่า นี่ครับเกศทะลุซุ้มครับพี่นะเกศทะลุซุ้มองค์นี้ครับสวยๆเลยครับพี่ นะครับสวยๆเลยครับพี่นะพิมพ์คมชัดลึกเลยครับพี่ นะครับพิมพ์คมชัดลึกครับเนื้อสวยๆเลยครับพี่องค์นี้ครับ นี่ครับเนื้อสวยๆเนื้อเก่าๆครับพี่นะมีรอยอ่าเก่าตามกาลเวลามีรอยแตกลายงานะครับเป็นธรรมชาตินะพี่นะนี่ครับเนื้อเน่าๆเป็นบางที่บางจุดแบบนี้ครับพี่ นะครับเนื้อเน่าเป็นบางที่บางจุดนะครับพี่นะนี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ยมีเม็ดมวลสารนะครับพี่นะดูครับ เนื้อสวยๆเลยครับพี่เห็นไหมครับนี่ด้านข้างนะมีรอยปริรอยปิ้นนะครับพี่นะ นี่ครับด้านหลังเนี่ยเป็นรอยกระดานนะครับหรือรอยปาดนะครับรอยปาด นี่ครับ นี่ครับหรือรอยกระดานที่ว่าเวลาเขา กดพิมพ์พระนะครับนี่เขาจะพระไปตากไว้อย่างนี้นะครับในตามตำรับตำราก็จะพระไปตากไว้นะครับ นี่ก็จะเป็นรอยกระดานอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับพี่ๆนะองค์นี้ครับเป็นองค์ที่สี่นะครับพี่นะใครชื่นชอบองค์ที่สี่นะอย่ารอช้านะพี่นะ เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ สอง หก แปด สอง เก้านะครับ ต่อมาองค์ที่ห้าครับพี่นะครับ องค์ที่ห้าเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับเกศจรดซุ้มนะครับองค์นี้เกศจรดซุ้มนะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่แตกลายงาครับพี่นะสวยๆนะครับพี่นะเนื้อสวยๆมีเม็ดมวลสารนะครับพี่นะมีเม็ดมวลสารนะครับเป็นเม็ดพระซุ้มกอนะครับเม็ดอิฐเม็ดปูนนะครับ ของทางเจดีย์นะครับ เป็นมวลสารเก่านะครับพี่เป็นมวลสารเก่านี่ครับมีเม็ด แร่รัตนชาตินะครับดูนะครับ เม็ดพระซุ้มกอนะครับดูนะครับเม็ดผงสุพรรณนะครับพี่นะนี่ นะครับมีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับพี่นะตาม แบบฉบับของวัดระฆังนะครับที่ท่านเจ้าคุณสมเด็จโตได้ นำมวลสารมาปลุกเสกนะครับพี่นะดูนะครับ นี่ สวยๆนะครับพี่นะสวยๆองค์นี้ถือว่าองค์สวยๆเลยครับ นี่ครับองค์นี้ครับสวยงามครับพี่องค์นี้ครับองค์ที่ห้าครับพี่นะผ่านไปนะครับต่อมาชมวัดเกตชัยโยครับพี่นะเจ็ดชั้นไหลยกครับพี่ นะองค์นี้เป็นพิมพ์เจ็ดชั้นไหลยกพี่นะลองสังเกตนะครับ นี่เจ็ดชั้นไหลยกครับองค์นี้ครับพี่นะครับ วัดเกตชัยโยครับพี่นะพระเนี่ยเหมือนมีการลงรักมานะครับ นะเป็นรักน้ำเกี้ยงนะครับพี่นะนี่ครับเห็นไหมรักน้ำเกี้ยงนะไม่ใช่รักดำนะพี่นะ อ่าเป็นการลงรักน้ำเกี้ยงนะครับแบบฉบับของโบราณเลยนะครับพี่ นี่ครับมีเม็ดมวลสารนะครับเม็ดดำเม็ดแดงแบบนี้เลยครับพี่นะครับ นี่ครับ มีรอยปิรอยปิ้นครับด้านข้างนะพี่นะดูครับ นี่เนื้อแน่นๆเลยครับวัดเกตชัยโยองค์นี้นะพี่นะ นี่ครับดูครับเนื้อสวยๆเก่าๆนะพี่นะดูครับ เห็นไหมครับนี่มีเม็ดพระซุ้มกอนะครับเห็นไหม เก่าๆเลยพี่นะเจ็ดชั้นไหลยกครับพี่องค์นี้ครับองค์ที่หกครับพี่ นะครับใครชื่นชอบองค์นี้ครับติดต่อได้เลยนะครับ ต่อมาองค์ที่เจ็ดนะพี่นะองค์ที่เจ็ดเนี้ยเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักปิดทองนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ลงรักปิดทองนะพี่นะ นี่ใครชื่นชอบพระเก่าสายลงรักปิดทองนะครับพี่นะ นะครับดูได้ทั้งเนื้อพระสมเด็จนะครับพี่นะดูได้ทองเก่ารักเก่านะครับ คุ้มเลยครับพี่องค์นี้ถือว่า อ่าซื้อหนึ่งได้ถึงสามเลยครับพี่องค์นี้ครับ อ่าซื้อหนึ่งได้ถึงสามเลยครับพี่นะด้านด้านข้างเนี่ยมีรอยปริรอยปิ้นนะครับเป็นธรรมชาติครับพี่นะนี่พระ เก่าโบราณนะครับดูครับนะนี่ด้านหลังนี่มีรอยกระดานแบบนี้ครับพี่ นะเป็นรอยเรียงเรียงแบบนี้ครับพี่นะนี่เห็นไหมมีรักเก่านะครับ รักเก่าทองเก่าแบบนี้เลยครับพี่นะซื้อหนึ่งได้ถึงสามเลยนะพี่นะความรู้นะองค์นี้ เจ็ดร้อยบาทนะครับองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ องค์หมายเลขเจ็ดเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ อ่าต่อมาองค์นี้นะพี่นะองค์นี้เป็น พิมพ์เจดีนะพี่นะโอ้โหองค์นี้ถือว่า ฟอร์มสวยนะครับพี่นะเป็นพิมพ์เจดีนะพี่นะดูครับเห็นไหม เอเหมือนเจดีเลยพี่นะนี่ครับ ดูเนื้อครับพี่โอ้โหเนื้อจัดจ้านนะพี่นะองค์นี้คือเนื้อจัดจ้านนะครับ แตกลายงาเก่าๆบ้านๆเลยพี่ๆนี่ครับดูเม็ดมวลสารนะพี่นะเห็นไหม นี่ครับ ดูเม็ดมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงนะครับดูครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะพี่ๆนะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับสวยๆนะครับดูครับเห็นไหมครับ นี่ครับพระมีมีมีการฝนมานะครับมีการฝน มีการฝนขอบฝนมุมนะครับพี่นะของคนเฒ่าคนแก่เขา ใช้ทำยานะครับพี่นะแก้โรคหาแก้โรคอะไรของสมัยก่อนเขานะครับพี่นะ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับเก่าๆเดิมๆครับพี่นะเห็นไหมครับ นี่ครับมีเม็ดปูนเปลือกหอยมีมวลสารเม็ดดำเม็ดแดงครับพี่สำหรับองค์นี้พี่ๆดูนะครับ ชื่นชอบสนใจองค์นี้โทรเข้ามานะครับแปดร้อยบาทนะพี่นะแปดร้อยบาทครับ ต่อมาองค์ที่เก้านะพี่นะองค์ที่เก้านี่ครับดูครับโอ้โหองค์นี้ถือว่าพิมพ์ชัดมากพี่นะดูครับ พิมพ์สวยคมชัดลึกเลยครับพี่นะครับพิมพ์สวยคมชัดลึกนะครับ โอ้โหถือว่าสวยนะองค์นี้นะนี่ครับ นี่ครับดูครับเนื้อสวยๆเก่าๆเลยพี่ๆดูนะครับ นี่ครับ เนื้อสวยๆเก่าๆนะครับพี่ๆดูนะครับเห็นไหมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆนะครับดูครับเป็นธรรมชาติเลยนะพี่นะ นี่ครับเป็นธรรมชาติเลยครับมีรอยปูไต่หนอนด้นนะครับดูครับ นี่ครับด้านข้างนี่มีรอยปริรอยปิ้นนะครับพี่นะเห็นไหม เนี่ยมีรอยปริรอยปิ้นนะครับพี่ๆดูครับเห็นไหมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยพี่องค์นี้นะครับเอาไป แปดร้อยบาทนะพี่นะองค์ที่เก้านะครับ ต่อมาองค์ที่สิบนะครับพี่นะนี่ครับองค์ที่สิบนะครับ พิมพ์ใหญ่พระประธานเลยนะพี่นะองค์นี้ครับดูหูเนื้อสวยๆนะครับพี่นะ เนื้อสวยๆเลยพี่นะนี่ครับ นี่ครับ เนื้อสวยๆเลยพี่นะครับเนื้อสวยๆเลยครับองค์นี้ครับ นี่ครับดูครับฐานคมชัดเลยนะพี่นะฐานคมชัดเลยพี่ นะครับพิมพ์ลึกเลยนะพี่นะพิมพ์ลึกเลยครับ โอ้โหเนื้อสวยๆเลยครับพี่นะครับดูครับ นี่ครับเนื้อสวยมากครับพี่ดูครับเม็ดมวลสารมีรอยปริรอยปิ้นนะครับดูครับ นี่ครับดูครับ เห็นไหมมวลสารนะพี่เห็นไหม นี่ครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับดูเม็ดมวลสารนะพี่นะเห็นไหม นี่นะครับสวยๆเลยครับพี่องค์นี้ครับ นี่ซุ้มมุมนี้นะเห็นไหมนี่ลองสังเกตวัดระฆังนะครับ ขึ้นไปมุมนี้ปุ๊บจะหักขึ้นมานี่เลยพี่นะนี่เห็นไหมครับ อันนี้เป็นที่แม่พิมพ์เลยนะพี่นะเนี่ยครับ สวยงามมากนะครับพี่สำหรับองค์ที่สิบนะครับพี่ อ่ะต่อมาดูองค์ที่สิบเอ็ดนะครับองค์นี้ครับนี่ครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับดูครับเนื้อสวยๆนะครับเนื้อหนึกนุ่มนะครับดูง่ายสบายตานะครับ หนึกนุ่มดูง่ายสบายตานะครับพี่ๆนะครับแก่น้ำมันตังอิ้วนะพี่ๆนะ อ่าองค์นี้คือแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับเนื้อหนึกนุ่มสบายตา ดูง่ายเป็นธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับใครชอบแบบไหนนะครับเลือกแบบนั้นเลยนะพี่นะ นี่ครับองค์นี้ครับ สวยๆเดิมๆนะพี่นะสวยๆเดิมๆนะครับองค์นี้ครับสวยๆนะครับพี่นะเนื้อเก่าๆหนึกนุ่มนะครับพี่ นะต่อมาองค์ที่สิบสองนะครับพี่นะ ต่อมาองค์ที่สิบสององค์นี้เป็นวัดเกตนะครับพี่นะวัดเกตชัยโย นะครับจังหวัดอ่างทองครับพี่นะวัดเกตชัยโยจังหวัดอ่างทองครับพี่ นี่ครับสวยๆครับพี่นะ อ่า สวยๆครับพี่ดูครับ นี่สวยๆเดิมๆครับพี่ดูครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆครับพี่องค์นี้นะครับ นี่ครับเก่าๆบ้านๆนะพี่นะนี่มีรอยปิรอยปลิ้นนะพี่นะ นี่ครับเก่าๆเดิมๆเลยพี่นะครับเก่าๆเดิมๆนะครับ วัดเกตองค์นี้เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ ต่อมาองค์นี้ครับนี่พิมพ์ใหญ่นะพิมพ์ใหญ่อีกแล้วสวยๆนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับสวยๆเนื้อเก่าๆนะครับพี่ดูนะครับ นี่สวยๆเนื้อเก่าๆซุ้มเต็มเลยนะครับซุ้มเต็มนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้เลยนะพี่นะ รูปสวยๆชัดๆนะครับถ่ายไว้แล้วนะครับพี่ นะครับรูปสวยๆชัดๆถ่ายไว้แล้วนะพี่นะ นี่ครับ หรือพี่ๆท่านใดอยากได้ภาพสตูนะทักไลน์เข้ามาได้เลยนะพี่นะ นะใครที่ปิดภาพไปแล้วอยากได้ภาพสตูสวยๆนะครับพี่ นะครับทักมาหาทางร้านได้นะเดี๋ยวร้านจะจัดการให้แบบสวยๆเลยพี่นะ อ่าใครอยากได้ภาพสตูสวยๆนะครับพี่นะทักมาได้เลยนะพี่นะทักมาได้เลยนะครับองค์นี้ครับพี่นะเอาไปแปดร้อยบาทนะพี่นะหมายเลขสิบสามครับพี่ ต่อมาหมายเลขสิบสี่นะองค์นี้เป็นองค์ปิดทองนะครับองค์นี้เป็นองค์ปิดทองนะครับ อ่าปิดทองมารอบองค์เลยนะครับพี่นะ ปิดทองเก่าโบราณมาเลยนะครับพี่นะนี่ฮะ มีลักมีทองเก่านิดๆนะครับพี่นะนี่มีรอยลักอยู่นิดๆนะครับ นี่ครับทองเก่าๆนะครับพี่นะ นี่นะครับสวยๆงามๆเลยครับพี่ นี่ครับนี่ครับสวยๆเลยครับ ลักทองเก่าๆนี่ครับหมายเลขสิบสี่นะครับ ต่อมาหมายเลขสิบห้านะครับพี่นะหมายเลขสิบห้านี่ดูครับ สวยๆครับ หมายเลขสิบห้าครับพี่ เนื้อเก่าๆนะครับพี่นะเนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับหมายเลขสิบห้านะครับ นี่ครับ ดูครับมวลสารนะครับดูครับ เม็ดใหญ่เลยนะครับตรงนี้ครับนี่ครับ ถือว่าสวยเลยนะครับพี่องค์นี้คือสวยเลยนะครับนี่ พิมพ์สวยคมชัดเลยครับพี่องค์นี้นะครับหมายเลขสิบห้านะครับอ่าประมาณนี้เลยนะพี่นะช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้าศูนย์สอง หกแปดสองเก้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สามองค์ สองพัน บาทนะครับ สององค์ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะครับ อ่า หรือสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ช่องทางไลน์เข้ามาติดต่อพูดคุยนะครับ ได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ เอฟ ซี คนรักพระสมเด็จทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ